คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel วันนี้แล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2563 มาถึงแล้วนะครับวันนี้แอดก็ได้รวบรวมนะครับจากเลข 6 สำนัก 7 สำนักนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโค้งสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชมครับเอามาฝากกันในวันนี้นะครับชมกันให้จบนะครับแล้วก็พิจารณาดูนะครับชอบเลขตัวไหนชอบสำนักไหนนะครับก็จัดไปเลยครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อเราจะมีโชคมีชัยร่วมกันนะครับ วันนี้ไปแบบรวดเร็วเลยนะครับมีทั้งหมด 6 สำนักครับท่านผู้ชมครับไปดูก่อนเลยครับ ไปดู นี่ครับเป็นสูตรสำเร็จคำชะโนดครับที่แอดเคยเสนอเป็นประจำนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ24ก็เข้าไปนะครับคายเลขสวยเลข4เข้าไปนะครับที่24ล่างนะครับท่านผู้ชมครับเลขท้าย2ตัวนะครับ เราไปดูวันที่16มิถุนายน2563ครับ สูตรสำเร็จคำชะโนดให้3 5 9นะครับคายเลขสวยๆตรงนี้เป็นเลข3ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ระวังเบิ้ล33 55แล้วก็99นะครับแล้วก็เป็นเลขชุด2ตัวนะครับลูกคู่นะครับ32 36 52 56 92 96ครับเป็นเลขคู่เด่นนะครับแล้วเป็นคู่รอง37 38 30 57 58 50 97 98 90ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ชุด3ตัว6 3 2 6 5 2 6 9 2 0 3 6 0 5 6 0 9 6ครับท่านผู้ชมครับเป็นสูตรสำเร็จคำชะโนดนะครับผลงานของงวดวันที่1มิถุนายน3ตัวมา2ตัวนะครับคายเลขสวยก็เข้าไปแล้วนะครับงวดวันที่16นี้คายเลขสวย3นะครับ เป็นเลขเด่นเลยนะครับ3ท่านผู้ชมก็จัดวางบนลงล่างได้นะครับไปดูอีกสำนักครับท่านผู้ชมครับเป็นสำนักของคัมภีร์สร้างบุญครับ คัมภีร์สร้างบุญก็ผลงานงวดก่อนก็ผลงานโดดเด่นเลยนะครับ57ก็เข้าไปนะครับแล้วชุด2ตัวก็เข้านะครับเลขบนนะครับแต่ล่างนี่ไม่เข้านะครับเราไปดูวันอังคารที่16มิถุนายน63วันนี้เลยครับ เด่นเหนือ3ตัวมา1ตัวนะครับได้4 5 6นะครับแล้วก็ชุด2ตัว41 47 48 49 51 57 58 59 61 67 68 69แล้วก็เด่นใต้3ตัวมา1ตัวเช่นกันนะครับได้แก่เลข2เลข3เลข8ชุด2ตัว20 24 26 27 30 34 36 37 80 84 86 87ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนงวดวันที่1ที่ผ่านมานะครับ บนเข้า2ไป2ตัวนะครับเลขวิ่งนะครับ3ตัวมา1ตัวแต่โดดเข้าไป2ตัวชุด2ตัวก็เข้าไปนะครับวันที่16ก็พิจารณาดูนะครับท่านผู้ชมครับ ผ่านไปนะครับสำนัก คัมภีร์สร้างบุญนะครับไปดูสำนักเงินล้านครับท่านผู้ชมครับ สำนักเงินล้านนี่ครับมาชัดๆเจนๆเลยนะครับสำนักเงินล้านก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เลข2เลข4เลข7เข้าไปนะครับ4 2เข้าไปครับ2 4เข้าไปเลขเด่น4เข้าไปครับงวดที่ผ่านมาชุด2ตัว7 6 7 5เข้าไปนะครับไปดูงวดวันที่16มิถุนายน63ครับ เลขวิ่งให้มา1 0 6 2แล้วก็มาแน่ๆ1กับ0นะครับ1กับ0งวดก่อนมาแน่ๆ2กับ4ก็มาแล้วนะครับแต่ให้เด่นสุด1นะครับ เงินล้านให้เด่นสุด1นะครับไปดูชุด2ตัวครับ2ตัวเลขคู่ท้าย2ตัวไม่ต้องกลับนะครับบอกว่าไม่ต้องกลับครับคู่รางวัลที่1นะครับเลขคู่ท้าย2ตัว ได้แก่19 14 12 13 09 04 02 03 69 64 62 63 29 24 22 23ครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้แล้วนะครับค้นหายังมีนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเด่นหนึ่งนะครับ ให้มาเด่นหนึ่ง งวดก่อนให้มาเด่น4ครับวิ่งเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็เลขวิ่งก็เข้าไปนะครับนี่ครับดูผลงานครับต่อไปครับท่านผู้ชมครับต่อไปไปดูผลงานของ เลขธงชัยครับ เลขธงชัยมาแล้วนะครับ เลขธงชัยงวดวันที่16ก็คือวันนี้นะครับให้เลขเด่น7นะครับเลขเด่น7โดดๆเด่นๆเลยนะครับวิ่ง4ตัว1 3 7 6นะครับแล้ว2ตัวให้1กับ7นะครับชี้ไปที่7เด่นสุดนะครับ แล้วก็ชุด2ตัว75 76 79 72 78 15 16 19 12 18 35 36 39 32 38ชุด3ตัว6 7 9 6 1 9 0 7 6 0 1 6แล้วก็ระวังนะครับดับ5นะครับดับ5บอกว่าดับ5 100%นะครับก็จัดวางกันได้นะครับเป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันนี้ยังทันนะครับท่านผู้ชมครับมีเวลาอีกตั้ง ครึ่งวัน นะครับ หายังทันนะครับต่อไปครับท่านผู้ชมครับ จะไปที่สำนัก จ่าทรงพลังนะครับ จ่าทรงพลังมาแล้วนะครับ ไปดูเลยครับจ่าทรงพลัง นี่ครับจ่าทรงพลัง งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2563 เราไปดูที่เด่นเหนือกันครับ เด่นเหนือจ่าทรงพลังให้ 0 เด่นเลยครับ แล้วก็ 2 ตัวมาตัวได้แก่ 0 กับ 1 นะครับ แล้วก็ขยายลงมาเป็น 0 9 1 แล้ว 4 ตัวเป็น 5 0 9 1 นะครับ ชุดคู่เงินครับ ชุดคู่เงิน 0 3 0 4 0 6 0 7 0 9 1 3 1 4 1 6 1 7 1 9 แล้วก็ 3 ตัวชุด 3 ตัว 2 0 3 2 0 4 2 0 6 2 0 7 2 0 9 ครับ เป็นแนวทางครับท่านผู้ชมครับอ้าวดูต่อไปครับเด่นใต้ของจ่าทรงพลังครับ ให้เด่น 9 มานะครับ โดดโดดเด่นเด่นนะครับ 2 ตัวมาตัว 8 และ 9 ครับ ขยายลงมาครับ 4 8 9 แล้วก็ 4 ตัว 4 8 9 1 นะครับ ชุด 2 ตัว 9 1 9 3 9 4 9 6 9 7 8 1 8 3 8 4 8 6 8 7 แล้วกันเบิ้ล 4 4 8 8 9 9 แล้วก็ 11 ครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ต่อไปเป็นสำนักของ สูตรสำเร็จนอกแชมป์ครับท่านผู้ชมครับ สูตรสำเร็จนอกแชมป์นี่ก็ผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ วิ่งเข้าไปแล้วนะครับ 6 7 นะครับ เราไปดูงวดวันที่ 16 ครับท่านผู้ชมครับ งวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะครับนี่ครับ สูตรสำเร็จนอกแชมป์เล่มที่ 29 นะครับทำมานานนะครับแอดก็ได้ข้อมูลมาก็มาฝากท่านผู้ชมนะครับวันอังคารที่ 16 มิถุนายน 63 ให้เลขวิ่งมา 3 7 8 ครับ ให้เด่นที่ 8 ครับท่านผู้ชมครับ ให้เด่นที่ 8 แล้วก็วิเคราะห์รางวัลที่ 1 แล้วก็ท้าย 2 ตัวนะครับเป็นชุด 2 ตัวครับท่านผู้ชมครับ ได้แก่ 30 31 34 35 70 71 74 75 80 81 84 85 แล้วก็ชุด 3 ตัวครับ 5 3 1 6 3 9 3 7 1 3 7 5 2 8 1 2 8 5 กันเบิ้ล 3 3 7 7 แล้วก็ 8 8 ครับท่านผู้ชมครับ ใช้เป็นแนวทางนะครับ ยังทันครับมีเวลาตั้งเยอะนะครับ ต่อไปครับไปดูอีกสำนักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนแอด หาแป๊บหนึ่งนะครับ ทิ้งท้ายที่ เสือตกถังพลังเงินดีมีโชคครับ งวดวันที่ 16 มิย63 ไปดูผลงานกันก่อนนี่ครับ แป๊บนะครับเอาคุมไหมคุมไหมได้นะครับ ได้เอาได้พอดีเลยครับ เสือตกถังพลังเงินดีมีโชคงวดที่ผ่านมา ให้ 4 2 วิ่งเข้าไปแล้วนะครับแล้วชุด 2 4 ก็วิ่งเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ท้าย2ตัวนะครับงวดนี้ไม่พลาดแล้วนะครับไปดูครับเสือตกถังพลังเงินดีมีโชคหรือว่าเสือตกถังเล่มสีฟ้านะครับ เสือตกถังฟ้าให้เด่น1แล้วก็รอง3มานะครับงวดก่อนเข้าไปทั้ง2ตัวแล้วนะครับ แล้วชุด3ตัว เต็งแล้วก็โต๊ดกลับได้ครับท่านผู้ชมครับ7 1 2 6 1 3 8 1 4 5 1 6 9 3 1 4 3 2 2 3 5 0 3 9แล้วก็ชุด2ตัวบนล่างนะครับสลับบนล่างได้นะครับกับหน้ากับหลังได้นะครับ1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 3 1 3 2 3 4 3 5 3 9ระวังเบิ้ล11แล้วก็33ครับท่านผู้ชมครับ ใช้เป็นแนวทางได้นะครับแอดก็นำมาฝากท่านผู้ชมครับรวมเลยครับรวมเลขเด็ดในชุดนี้เลยครับในคลิปนี้เลยนะครับ เพื่อเราจะมีโชคมีชัยในวันนี้ร่วมกันนะครับท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงโชคดีมีชัยนะครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมถึงแม้แอดจะไม่ได้ลงคลิปแบบติดกันนะครับเพราะว่าสุขภาพมีปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่ก็คิดถึงท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีมีชัยขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองบุญหนุนบุญนำนะครับท่านผู้ชมครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ